ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้อจุนะครับ เอ้ยซื้อเนื้อใช่สิ เนื้อนะครับเป็นเนื้อของเนื้อวัวนั่นแหละพวกเนื้อวัวนั่นแหละนะครับทุกคน แล้วก็มีเลือดแล้วก็เพี้ยแถมมาแล้วก็อันนี้เราก็ซื้อข้าวเหนียวมา 40 บาทครับ นี่ก็เพื่อนๆของเรา ซื้ออะไรบ้างครับคุณตะโอเคมันไม่ตอบเรานะครับ โอเคเราจะเดินทางกลับหอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะมาทำจุกันกินนะครับทุกคน นี่ก็คือเนื้อที่เราซื้อมาแล้วก็มาจัดวางไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มันเป็นที่อะไรครับนี่ นี่ก็คือผักที่ตุ๊ตาได้ทำการเลือกมา นี่ก็แตงนะครับ แล้วก็พริก รสดี เอ้ยไม่ใช่รสดี อุปกรณ์เราก็มีอยู่นะครับตรงนู้น เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหั่นแล้วก็ซอยกินกันเลย นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เรามาถึงขั้นตอนการหั่นจุกันแล้ว หั่นสักชิ้นแล้วให้ผมชิมหน่อยครับคุณเบนซ์
ต้องมาได้แซมกิมอยู่
โอ้ยบอแซมจิ้มก็กินได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาแบบชิ้นอร่อยๆนะครับ
ชิบะเข้าอ่ะ
นี่นะครับ คุณเบนซ์ตัดให้ผมนะครับ ก็ไม่คาวนะครับ คุณยิ้มทำอะไรครับ เรามาดูคุณเบนซ์กัน คุณเบนซ์จะตัดอะไรบ้าง
บ่มีบ่คมมีบ่คมมีบ่คม
มีดพวกเขาอ่ะ โอ้ มันไม่ได้ feel เลยนะครับทุกคน
ไม่ได้คืออเมริกาเลย
มาคานี้ก็เปิดเสียงเกมดังๆนะครับ นี่คือการหั่นจุ
โอ้บิดบ่คม
การหั่นจุที่ถูกวิธีใช่ไหมคุณเบนซ์
เอามาสนิทพ่อบ่
ไม่ผ่าน
กูใช้แล้วแหกตาพวกนี้
ไม่รู้อะไรเลย
คือมาปีนฟ้าหนึ่ง
ตอนเท่านี้พอไหมครับคุณดิว
เอาง่ายขึ้นหน่อยนึง
ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งครับ
เออได้ได้ได้แบบไงหนึ่ง แต่อยู่
ได้อยู่นะครับ
ในเบิดแหละหานั่นนะ
ออกมาเป็นแผ่นก่อนนะเพื่อน
ว่าจะตันหน่อย ฮะ
ออกมาเป็นแผ่นก่อนนะ
นี่นะครับสิ่งที่ผมคิดว่า
ออกมาเป็นทีละแผ่นทีละแผ่น
อร่อยที่สุดในจูนะครับทุกคนแต่กินเยอะก็เลี่ยนนะผมว่า
ตัด ไปเลย
เอ้าไม่มีเขาวะนี่ครับวะ
ตับนะครับโอ้ไม่ต้องฟังเสียงข้างนอกนะครับ ฟังเสียงผม โอเค มันจะร้อนๆหน่อยนึงนะครับห้องนี้
ตาลิงหรือเพลงมาก็ดูเพลงมาบ่ดู
หาลูกเคียอะไร
มารุดบตะ
เฮ้ยแบ่งแก๊กแบ่งแก๊ก
ROV ครับ ROV
มันเป็นเกมที่ไม่ขี้ก๊อปมันฟรีไฟ
<coughs> ลิขสิทธิ์กูถึกดาซะนอถึกแบนซะนอคลิป
ถึงเลย อยากเจออยู่พวกติงฟรีไฟอยากเจออยู่
<laughs> ยังถึกแว่นยิ่งสกิลอ่ะ
เออเก่งอ่ะ
เคลลี่มันจะส่วนถ้าจะเตะได้ไงแล้วนี่นี่คือพักยังนี่
เดี๋ยวแรงกระถิ่นแดกเงินฟรี
เจอเลย
<laughs> ฮะ
เจอเลย
สาระแหน่นะครับ
ทุกช่องเกม
เอามีอันนี้มาลอง
โอ้ย
ยัง
สาระแหน่
แหม
<laughs> มันคือบท รสชาติขี้เกียจอะ
โอ้โหฮาเนี่ยบนดาวสาวไม่เหี้ยเลย
มันคือขมๆอ่ะแต่
กินผมมาอย่างมันขม
บ่ขมเหรอ
โอ้โหบางทีกินมันเป็นโอ้
กลัวรสชาติมันแปลกดิ
กินแต่เขากินเป็นสีหอมโอ้โหมีดแม่กูได้เนี่ย
<laughs> มีตัวนี้ป่ะ
เดี๋ยวผมทำไมเนี่ย
ของพลอยบลูของแม่กูมั้งแม่ของกู
เฮ้ยไม่มีข้อพิสูจน์แล้วดิว
นั่นเนาะ
ไม่มีข้อพิสูจน์แล้วแมนเอาไปสู้กันเก็บแบบนั้น
เอาสองอัน <coughs> สองอันนี้มันไม่ขมนะ
นี่มันเนื้อปลาเลยมันเนื้อปลาเลยอ่ะ
เนื้อปลายัง
เอาไอ้ขิว
นี่นะจอดเป็นต้นการ
ดังเข้าไป
หมา
โอ้มันเอามันมาได้ฟิวอะ
ทอดเนื้อปลาไหม
อยากได้แบบ
โอ้ยาโอ้นึก
เกมเนียวลิงไปบ่ได้ดิ นี่ลูกเนี่ย เท่านี้พอป่ะ
มันจะวาย มึงเดี๋ยวบอกลุงตาดูบอกว่า
ว่าทางเปิดปาดเลยเนี่ย
เอาซ้ำนิ้วก้อยอย่างเงี้ยเลย
ทางเปิดปากกินแล้วทางเปิดปากอ่ะ
ว่าขี่บอกเลยขี่
ไอ้เหี้ย
อีนี่เป็นก้อนแล้วมันเนี่ย
นี่บักแตงน้ำบักได้ซื้อไหมจ้างล่างดอกขี้ข้าน
กูคนสื่อมาแซงเป็นนักที่กินเขาที่สุดแล้วในพวกเรา
บ่เขามันเนาะ
นี่มึงเจอกูแท้ดิอยู่
พริกผงเขาก็มีบ่แม่นบ่เขาซื้อมาอย่างนี้
หรือว่ามันแก้วของมัน
พี่พงษ์นะมันไม่ได้ฟิวคนนี้
บอกมันเป็นพริกผงเซเว่นนั่นเนาะพริกผงโลตัส
ได้ชื่อมาอย่างเดียวเลย
อันนี้ก็ อันน้ำจิ้มเนื้อวัวนะครับทุกคน
ฮะ
น้องพร
ฮะ
พี่น้ำโคกไปกับติ๊กป่ะ
เนี่ยน้ำแข็งมาได้แล้วมันสิเปลี่ยนไป
เอาน้ำโคกใส่กระติก
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมันจะเกี่ยงเลย
งั้นเดี๋ยวเรามากินน้ำโคกดีกว่า แก้วไม่ล้างครับทุกคนไม่จำเป็นต้องล้าง
ฮะ
พวกเรามัน
ดิว
แก๊งที่ไม่ใช่ดีขนาดนั้นนะฮะ
กูทำได้แล้วเลยนะเด้อ แล้วกินโอเมนอ่ะ
นี่ตรงนี้เอานะมึงมีแต่คนกินไหม
โอ้ไม่เจอสลัดอ่ะ
นี่ยังกูเอาของไม่จะกินเขาไม่จะกินมันก็ของเราจะกินเดิมแล้ว
เขาจะนั่งสามคนเขาจะได้ป่วย
บอ
โอ้ยเบนเอาฟ้าปิดดูเบน
เลยสองแข่ง
ไปเลย
อันเดียฟ้า
แข่งละ
นิ้วเลยแข่ง
ฟ้าอยู่หัน น้ำโคกก่อน โอ้ย
นี่ได้สวยทุกวันเขาดิ
เอาฟ้าปิดค้างน้ำแข็งนะ
ทุกวันที่เก่า
เดี๋ยวต้องบอกว่าว่านะ
ว้าว รสชาติเป็นไงครับ
เล่นดอกประสบปัญหา
รสชาติเป็นไง
ไก่ ดูเว้ย
มันเอา เส้นน้ำแข็งลอยเลยนะครับ อร่อยดีครับ นี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวที่เราซื้อมา <coughs> เราก็จะกินแบบห่อเลยนะครับ ข้าวเหนียว เดี๋ยวรอคุณเบ้นตัดเอ้ยเขาเรียกอะไรซอยรอคุณเบ้นซอยหมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำจิ้มของซอยจุแล้ว
เดี๋ยว
แก้วซามะเถาะนั่นนะครับของซอยจุนะครับแล้วเราก็จะกิน <laughs> หัวทำอะไร
มันหลอก
<laughs> หัวยัง
มันหลอก
หัวหันป่า หัวยัง
ไหโหลงู
เอ้าให้ยัง
ไหหันป่า
ไอ้ให้หันหมูมาเลยเล่นเฮียนี่นะครับแล้วโอ้กูลืมเลยกูจะเบายัง ดูเนื้อมันสดนะครับทุกคนแต่มันสีไม่แดงเท่าไหร่เลย
น้ำชมพู
เนื้อสีชมพูในกล้องมันไม่ค่อยสดนะครับทุกคน แต่ของจริงมันสีชมพูนะ
มันเด็ก
นี่ก็บรรยากาศห้อง นี่ก็เตียงนอนผมเอง ของตะของดิวของเบนซ์นะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นสบายแต่ก็ร้อนไปนิดหน่อย <laughs> อยู่มึงกับหัวมึงหลอนนี่นะครับทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ถ้ากูสูยี่หนาได้ป่าวะ
มึงสูยี่นาได้ปะ
ห่างมั้ง <laughs>
<laughs> เขาเอิ้นมาอย่างว่าเป็น
เกินว่า30 ขีด
พาคิริว
ใช่
พาคิริวหรือ30 กีบนั่นเองนะครับหรือล่างเหรอ
บอห่างแล้ว
ทันเท่าล่างมันสิบแสบนะเนื้อคือกันไหมเนาะ
อืม
ล้างมันจะไม่อร่อยนะทุกคนเราจะกินแบบนี้
ไม่เคยเห็นให้ล้างเนื้อเลย
ใช่ดูเลือดเขาให้มาครับก็ถุงนึงถุงน้อยๆถุงน้อยๆนะครับเห็นไหมครับกล้องโฟกัสโอเค
ไม่ได้แจกมาปะ
เลือดเลือดเลือด
เลือดครับเลือด เดี๋ยวจะมามึงก็เป็นศิลปิน
ยัง
แจกเป็นดอกแล้ว
เลือดออก
อ่า ไม่มีได้นี่
ขอโทษครับนี่เขาก็เรียกว่าเพี้ยเพี้ยนี่มันคืออะไรของงัวครับ
ขี้อ่อน
ฮะมันเป็นขี้ของงัวนะครับเป็นขี้อ่อนขี้อ่อนของงัวมันอยู่หม่องไหนของงัว
อันนี้คืออย่างหวะเอา30 ขีดอย่างนี้
จะตกลงจะต้มป่ะครับ
ต้มเนี่ย เรามาถึงวัตถุดิบหลักของเรานะครับวันนี้
บ่ไหวมาตามเป็นดอกแห้ง
นี่
เอานี่คือตับผมรีวิวไปแล้วครับ
เป็นดอกหอมเสือ
ตัด
มันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดของวัว
ใช่ผมคิดอย่างนั้นส่วนที่อร่อยที่สุดของงัว
เนี่ย แล้วก็ได้น้อยที่สุดด้วย
แมนแต่ละร้านให้น้อยๆนะครับทุกคน ผมซื้ออยู่บ้านได้น้อยเดียวในแต่แค่นี้
มันสักที
เป็นดอกมันเกิดมาได้
<laughs> มันขี้ถี่ นี่นะครับ ในนี้สีดำปื้ดเลยครับ แต่ข้างนอกมันเป็นสีแดงๆนะ
มึงวิ่งเอามึงรับเลย
ขี้ไหนเค็ม
โอเคจากที่พี่เบ้นไปนี้นะครับผมก็จะเอาขี้เพี้ยนะครับขี้เพี้ยเอาขี้เพี้ยไปทำการต้ม
วิ่ง ไม่
ในกระทะ โอ้ยกระทะอับปีมากไม่เป็นไรถูๆก็หาย
ไว้มาละ
โอเคครับ ประมาณนี้ แกต้มเล่นมาเบนแกทุงเล่นมาตอนนี้เราก็กำลังจะต้มเพี้ยนะครับเราเอาได้ทำการเทเพี้ยเข้าไปแล้วมันก็จะสีประมาณนี้ มันกำลังร้อนต้มมันเป็นยังไงนี่เบน
ต้มไม่สุก
ฟังนะ
มันสีสูงมันจะเป็นสีอะไร
ต้มมันสดบแค่
อ๋อฟดบไปเลย โอเคนะครับเรารอมันสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ข้นบ่
ไอ้เหี้ยแม่งเอายับเลยครับ
ไม่ข้นหรอก มันเริ่มฟดแล้วเริ่มฟด
ไม่เป็นขีดเลยไหม
เหม็นขี้มากนะครับทุกคน กินเหมือนขี้มันเป็นขี้ <laughs> มันเป็นขี้อ่อนขี้อ่อนของงัว <laughs> เหม็นมาตะได้กินปะ ฟดละเบนอือหือ
เอา
อืม
ขนาดเจ้าบ้าหมูมันเนาะ
ขี้งัวจะฉัด
ประตู
เบ็ดมันฟูขึ้นหนังสีได้ไหมเนี่ย
พอแล้วอันนี้เป็นประตูนาเลย
โอ้พระเจ้าจอดโอ้ ปิดปิดปิด
ว้าวแม่ง ว่าเหี้ย
พี่อะไรเนี่ยกินขี่นะครับ
โคตรเหม็น เหม็นโคตร เดี๋ยวคือต้องต้มน้ำปะ
เอามาต้มมันเป็นขี้ดิบเด้มันกินขี้ดิบป่ะ
กู
มันเอาอย่างไว้ข้างนอก
เราก็ทำแจ่วแล้วแจ่ว
แจ่ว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 จุ
จุ
<laughs> แจ่วจุนะครับทุกคน นี่อุปกรณ์ก็จะมีอะไรบ้างครับคุณเบน
มีพริกข้าวคั่ว
พริกข้าวคั่วนะครับ
น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็
อันนี้บี
ขี้เพียเอ้ย
เพียแม่มึงนะ
เบียร์บีบีนะครับบี
บีครับ
บีมันเป็นบีของ น้องพร
งัว
ที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับนี่ก็น้ำปลาทิพรสนะครับถึงเขาจะไม่ได้จ่ายสักบาทนะครับทุกคนเพราะเรายังไม่ได้เคยได้เงินเลย
โอ้ยเขารวยเกินแล้ว
จะวันนี้
เอ๊ะนะ
เย็ดเค ขั้นตอนแรกนะครับใส่
แรงเนี่ย
<laughs> พริก จำนวนเท่าไหร่ครับกะเอานะ
พิลิกะ
<laughs> ฟิลิกะ คือการกะจำนวนของพริกทั้งหมดนะครับซึ่งคาดว่าจะมีประมาณ 700-800เม็ด
เมื่อกี้มึงเรียนที่สิบไงสัตว์
<laughs> ร้อนวะ
ใส่ไปนะครับคุณผู้ชม
ใส่ลงไปดูครับดูนะครับระวังพริกกระเด็นเข้าตานะครับ
พอครับนี่ครับ
โอเคพริกแค่นี้นะครับก็อะไรของมึงเนี่ย โอเคนะครับเราก็จะใส่พริกพอประมาณครับแล้วก็ ใส่น้ำปลาใช่ไหมคุณเบน
ไม่ใช่
ใส่เลยนะ
ต้องใส่ข้าวคั่วนะครับ
พริกประมาณนี้นะครับทุกคน
มาอยู่กด
อะไรเป็นไงครับ
เผ็ด
เพชรตัวพริก
เอาได้ใช่ไหมตะ
เอาได้เลยบ่ตาเดียว เขาก็เล่น RV กันนะครับ
เก็บไว้
ทำเซียนมันเรียนมานะครับ
ไว้ตะเกมนี้ต้องแบกกับเพื่อน
เบนมึงต้องแบกได้เบน
เดี๋ยวมันจะแบกแน่นอน ประมาณนี้
งัวตัวบางใหญ่นะมึงจะแบกยังไง
อันนี้ก็ข้าวคั่วนะครับ
ไปถอยก่อน
ข้าวคั่วคือ เฮ้ยกินเคลื่อนอันนั้นเลยลาบหมูเลยไอ้ลาบเนื้อเลย
อันนี้จะทำให้ใส่
ปีนี้ไม่ใช่เกมไม่อยากขับเกมนั่นแหละ
ให้ น้ำจิ้มมันข้นนะครับ
ดูที่หลังของมันเยอะแล้ว
ใส่หลายเลยครับ
ถ้าไม่ใส่จะเป็นอะไรไหม
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ไม่ใส่ครับ
ถ้าใส่นะครับ
ใส่ก็ใส่ครับ
เข้าใจง่ายครับ
ช้อนซ่อม
คิดว่าตาย
ซ่อมเอาซ่อมแล้วสอน
มาซ่อม
เอาซ่อมครับ
โอ
เอาคุณเบน้
ยดูครับคุณผู้ชม
มึงหยิบกับกูสักทีเถอะ
ขี้คุยกันในเราน้อย
<laughs> มึงขี้คุยอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็คือผงนัว ผงนัวหรืออีโมโนโมโตะ
ดีผมว่า
อิโนโมโตะ
อิโนโมโตะ อีโนโมอีเออะไรมา
ไอโนโมโตะ
อายิโนโมโตะนะครับทุกคน
ลายแล้วปะ
เราก็ใส่พอโอ้มันคือใส่ลายแท้
โอ้ใส่แล้วเสร็จหลายใส่แล้วเสร็จหลาย
เนาะใส่ลายใส่ลายใส่หน่อยใส่หน่อยนะครับ
ไม่แบกให้เรา
ว่ามันคือเยอะแต่ว่า
บ่เยอะบ่เยอะ
อ๋อเนื้อตั้งโลหนึ่ง <laughs> นี่ก็คือรสดีของเรานะครับ
ก็ดีเปียก
นะ
เปียกวะ
ก็เห็น
รส <laughs> ดีเปียก
พอดีว่ามันติดน้ำนิดหนึ่งกับผู้ชม
มันอากาศเขาไหม อากาศเข้านะครับทำให้
มันจะแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันเค็มเกินไป
ใช่ครับ
ตบพื้น ฮันแน่
ผมนอนแล้ว
เราจะไปใส่ขี้เกียจนะครับ
ขี้เพี้ยที่เราต้มไว้กันนะครับทุกคน โอ้ยลูกตามมันไปนะครับ
ใส่เดี๋ยว
ช้อนเอาไปไว้หันว่างหัน เหม็นมากครับขี้เพี้ย ต้มจนได้เดินออกนะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู
อันนี้มัน เป็นส่วนผสมกระจอกกระจอก
ดูครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับทุกคน3 ช้อนโต๊ะ แต่มันเข้ากับคู่คั่ว <laughs> แต่มันเข้ากับข้าวคั่วได้ดีมากเลยนะครับ ใส่หลายแค่
ใส่แล้ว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  โอ้มาใส่แล้วมาใส่
เรียกว่าเขาแหกนะ
มันคือขี้นะครับมิน ไม่กระแดดว่ามินเลย
<laughs> มันเหม็นอีหลี
กูนี่กะ
นี่นะครับต่อไปก็จะเป็น
คนเดียวกูจะเจ็ดตัว
บีนะครับ
บี
เนี่ยพอมันด่ากูด่า
เดี๋ยวครับปิดแฟลชก่อนมันแสบตาเกินไป
ด่ากู
เป็น บีของอันที่ผมให้ดูนั่นนะครับทุกคน
โอ้ยหมามันแหลก
แกไหน
โอ้ อ่ะ ทุย ได้แล้วครับ
อันนี้อย่าใส่มากนะครับเดี๋ยวมันขมเกินไป
ใช่ครับแค่นี้ก็ขมไหม
ชิมครับชิม เอาไปนี่มาชิม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันขมนะครับทุกคนอย่าไปหาชิมกันเล่นนะครับ
เราใส่ได้ประมาณหนึ่ง
นี่ได้บ่ได้เฮ้ยจะได้
<laughs> มันคือมาหนึ่ง <laughs> หนึ่งหลายทีเหรอ
พอนะครับมันขมมากๆอันนี้คือน้ำปลา
น้ำปลาทิพรส
ลงไป
ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะกินไปยังไงก็ขี้ออกมาเหมือนเดิม
นะครับ คนนะครับ
ใช่ครับคนอยู่
คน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 นะครับกัน
แต่น่าจะได้มาก
มันจะ ข้นๆนะครับ ถ้าใครอยากให้มันอันนั้นก็ใส่น้ำได้นะครับ
ใช่ครับ
มีบ้างนะ
ข้นมากเลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเรา
น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าหน่อย
ก็เห็นอีกละ
น้ำเปล่า
มีคนมาเลยตอน
น้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ
น้ำเปล่าไม่มี
มืดมืดมืดคิดเฉย
เอาโทรมาครับว่าเป็น
ตาเอาน้ำเปล่าอยู่ขวดมึงไหมนะ
คิดเฉย
น้ำเปล่าอยู่ขวดมึงอ่ะ เอาให้มันนะเป็น
อะไร ฮะ
พี่เขียน
ไอ้นี่มันก็คุยกับผู้สาวมันครับมันมีผู้สาว
พี่เขียนคือใช่เหลือง
บายกว่าไม่ได้ใส่เลือดโง่
<laughs> ใส่เลือดน้ำเหรอ
ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะข้นอย่างนี้แหละครับแต่ว่ามันยังไม่สำเร็จนะครับ เขาเผาไหมครับ
ผักอะไรครับผักหอมผักชี
เอาไว้หมดเลยสัตว์
เจ็ดเค
เพราะว่าเอาเพราะ
เอาไม่ใช่เอาอันนี้เหรอ นี่คือ
ฟิลิเกอร์
เขียง <laughs> เขียงของมึงไม่โฟกัสให้เลยนะครับกล้องกาก
นะครับ
เอากูนึกว่าเสียวใส่ เขาไม่ใส่รากกันนะครับผักชี
ใส่อยู่ครับแต่ผมไม่ใส่
เมินผักซี่ผักยังผักหอม
หอม
ตับจากกับเดอะแมทริกนะครับ
สับไม่ได้นะครับผม
เป็นแบบสับรัวๆที่เหมือนแบบในหนังในคลิปอะ
ไม่ใช่เสียงนะครับ
เยสโคตรเอาแบบเร็วๆไหมเร็วๆเลย
โอ้ยเดี๋ยวมือกูขาด
<laughs> เร็วๆ
ครับแค่นี้ดอนมันเรียกพี่นะครับน้องๆ
ดอมอันโปลิโปเตโต้เหรอครับ โอ้ยคุณดิวยินน้ำโคกนะครับทุกคน โอ้ยน่ารักจังเลย
เกินปุยมุย
น่ารักจังเลยคุณดิว
อันนี้คือลาบขี่นะครับ
<coughs> รากผักชีนี่ใส่ไหมครับได้ใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ครับแต่มันกินได้ใช่ไหมครับรากมันเห็นเขาใส่เอาไปตำใช่ไหมครับ
ได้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 
เข้าไปตำทำไมครับ
สัตว์
เข้าไปตำทำไม
สัตว์เลย
<laughs> พูดกับกูสิ ดู กล้องมันไม่โฟกัสเท่าไหร่นะ
กล้องกากครับ
ใช่ครับ มันโฟกัสแต่ข้างหลังไหม
เอาละครับ
ฟุบใส่รวดเร็วนะครับ จากนั้นเราก็จะคนใช่ไหมเนี่ยคนไหม
คนอยู่คนอยู่
คนเหรอ
คนอยู่ดิกู
คนเหรออ๋อคนเนาะมึงคนเนาะ
แต่ว่ามันข้นเกินไปนะครับ
สลิมสลิม
ใส่น้ำอ่ะใส่น้ำอีกอ่ะ
อะไรอะสลิมก็บินแล้ว
มันด่ามึงอ่ะ สลิมวะ
หน้ามันนี้นะครับคุณผู้ชมมันข้นเกินไป โอ้ไม่นิดละ
ใส่เยอะก็เหลวนะครับทุกคน
เอาเร็วๆหมักเร็วๆ
ซุปเปอร์แลกแม่คอกโทรมา
แต่ก็เร็วไม่อยู่
นอกจากแล้วลงคลิปนี้ดังสัก3 ล้านวิวแล้ว
ตันคืน 3,000 วิวกูให้ ยังบลูกัน
โอเคครับแล้วก็เสร็จแล้วครับ ซิมครับ
ชิมต่อเวลานี้มันนะ
กูจะชงว่าซิมไหมไม่เท้า
ชิมซิมโหลด
ซิมลงนะครับ
ดูครับดู ทำไมไม่เอานิ้วจิ้มน้ำซิมก่อน
เสือก
จิ้มทำไมไม่เอามือจิ้มน้ำซิมจิ้มทำไมไม่เอามือจิ้มน้ำซิม
เฮ้ยกูจะแดกกับเนื้อไปหาไอ้สัตว์
กูจะอย่างวะ
ลดเสียงให้
ว้าวเป็นไงครับ
อร่อยครับแต่ว่ามันจางเกินไปแต่ว่าโอเคอยู่ จะใส่เอาปรุงใหม่
ให้คุณตาชิมหน่อยครับคุณตา ครับ
เชฟบอกครับชิมหน่อยครับ
เชฟบองเชฟของสถาธรรมครับ เราจะมาทำรายการสถาธรรมอีกอยู่นะครับแต่ว่าจะทำแบบดีๆ ไม่ทำซกมกสกปรกโสโครก
นี่ก็คือเนื้อส่วนน่องมันนะครับมามันก็จะมาสามารถดูได้ นี่นะครับ
ครับครับผม
อะไรนะเจ้า
เจียวเยอะๆนะครับมันขมไม่ขมมาดูนะครับ
มาขม
ต้องกินอย่างเดียว
ใส่เพิ่มได้มันจืดอยู่
อย่าง
มีผักตามครับ
รสชาติเจียวนี่ได้ครับ
เกี่ยว
เดี๋ยว
อร่อยดีครับ
คุณดิว
ครับเดี๋ยวมัน
เล่น Free Fire นะครับทุกคนโอ้
แดกครับแดกแดกครับแดก
ได้เวลาชิมแล้วคุณดิว เราติดเกมนะครับทุกคน นี่ ยิ้มทำอะไรครับเป็นอะไรครับเป็นไงครับ
มันก็จืดๆนะครับ
คนอื่นเขาอร่อยกว่าด้วยมันนี่จืด
เอามันจืดดิ
เอาออก
ก็ต้องปรุงไงเพิ่มนะ
เอาเดี๋ยวเราผมชิมดู
บ่ขม
ผมจะชิมดูนะครับ
อันนี้มันออกเว้ย
บ่เผ็ด
มันหน่อยเพิ่นวะ
เฮ็ดผมเอาใส่อีก
บ่เผ็ดบ่นัว บ่ขมบ่เค็มบ่แซ่บ
บ่ต้องเติม
บ่ต้องแดก
ยันผิดผลนะแค่ตอนที่ห้องเราเหรอเอาสุดลงนี่ไง อันนี้
ชูรส
ลงมา
ที่มีเนื้อโต้ครับ
เป็นคุณเมนตานี่
ผมชิมที่สองครับ
มันดื่มละ
<coughs> เหมือนเดิมเหรอ ทำไปทำมารสชาติเหมือนเดิมได้ไงกัน
แต่ว่ามันก็อร่อยดี
หอมผักหอมครับ
<laughs> ห่อผักหอมผักหอมของมา กูได้ยินว่าผักหอม
นี่คืออะไรไม่รู้ครับ
ชิมดูครับ
ครับชิมเลยครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
หอมนิ่มสามสิบ
ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วไม่เปลี่ยนไป
มันกรอบมากเลย
นี่ครับหอมตามครับ
จะกูจะให้บักไหนก่อนนี่
รสชาติครีมเนื้อโต๊ะมากเลย
ใช่ยังปะ คิดว่า
ใส่หนามึงอ่ะ
วางไปครับ
กูก็ ทำลาบไหมเบนให้ลาบดู
แอนมันผิดผลอะผิดผลมาเสียบเลย
เฮ็ดลาบเบนเฮ็ดลาบ
ตามมาเส้น
กูมันหลายผลนี่เอาแค่นี้พอแล้วลาบอ๋อมึงบอกแค่นี้เนาะ
นะ
เอาเบนซับลาบ <coughs> หั่นตอนหน่อยวะลาบ
โอเคแบบเอาไหม
ตะ
ลองสูง
ให้ตูตาสับลาบนะครับเราจะทำลาบกัน เดี๋ยวผมขอชิมดูหน่อยนะครับทุกคนเอาให้เบนถ่ายหน่อย
ชิมกุ้ง
เราจะชิมส่วนเนื้อมันนะครับไม่ใช่ถ่ายกูสิ <laughs> นี่ก็คือเนื้องัว เรามาใส่จุ ใส่ไปหรอ
<laughs> แสบอยู่
แม่นบ่ดิใส่อยู่
ก็ดี
เนื้อมันอย่างไงมันบ่คือเนื้ออยู่บ้านเราเฮาน่ะ
มันก็จืดเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ยเฮียเนี่ยกูเตะปากแม่ง
มันจะหมายถึงเนื้อมันหนุ่มกว่ากัน
เฮีย
แม่นบ่จ้ะ
มันอวยนะมันอวย
มันหยาบๆเนาะ
อวยมันอวยมันอวยมันอวยอวยครับ
สมมติ
ครับเป็นไงครับ
ไม่เลยเนี่ย
เริ่มมีบัตรมือค่ะ
ร้อนเลยเนี่ย
โอ้ย คุยแล้วแบบ เห็นไหมเขียนมั้ย
เป็นตีนะ
ตัวนะครับ
เลือดปักหลายหนึ่งเขาจะจู้ไปเรื่อยวะ
เลือดที่เราเอามานี่มันคือเลือดของเมนหมานะครับ โอ้ยกูไม่อยากแดก
เดือดเม่นหมา ไอ้นั่นก็ไม่ช่วยอะไรสักอย่างนะครับดูครับมันนั่งนอนนอนนอนนั่งนั่งฮะ อ๋อหลังจะน้ำแข็งให้แล้ว
เดี๋ยวหนักมันนะ
<coughs> เดี๋ยวครับใจเย็นไอ้ ตีนก็ดำนะครับทุกคน โอเคพอแล้ว โอ้โคตรเยอะอ่ะ โอ้มือนี่เป็นมือที่สบายนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นงานวันเกิดแม่ผมนะครับแล้วก็พี่สาวผมโอนเงินมา
เราจะมาแดกในกระชอนนะครับคุณ วางไว้ตรงแตง
เอ็ด
ก่อนไหม
เอ๊ะแบบนั้นอร่อยปะ พี่นาการมาเป็นเวียนขอลอง โอเค เราจะมาแดกแบบเมกะชอน เราต่อเมื่อเมกะซอน นี่ แบบนี้เนาะ
งาน
สกัดเลยเนาะ
เอาเลย
แซ่บไหมล่ะ
Action
แล้วก็นี่นะนี่คือ เดี๋ยวผมจะมาทำแบบผ้าขี้ริ้วห่อทองให้ดู
อันนี้คือยำมาต่อย
เอ้า ผ้าขี้ริ้วห่อทองกูดิเว้ยอย่าเอาตอนเย็นกูไป
บอกเว้นเนี่ย
นี่นะครับผ้าขี้ริ้วห่อทอง นี่ก็คือทอง นี่ก็คือผ้าขี้ริ้ว โอ้ยฟังกูก่อน แล้วก็จะมาจุ่มน้ำจิ้ม นะครับ
อันนี้ไม่ฟินพุ่นไปอันนี้ฟินกว่า
นี่ครับ
ดูนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยหน้าตา
ลาบแดงนะครับ
มันหมาเลยครับ
นี่ครับพี่น้อง
แซ่บด้วยครับพี่น้อง
โอ้ยจริงไม่จริงไม่รู้ครับอันนี้มันเราเปล่าไม่รู้
แซ่บด้วยครับพี่น้อง
โอ้ย ไม่กระชอน โอ้ยยิ้มสวยให้เราเนี่ย โอ้ย
อ๋อห่อนๆครับบ่ห่อนนะครับ
ข้าวเหนียวเย็นนี่ หมักแตงกับมะเขือผู้ครับ
เขือ
ไปใส่ไปละ
แซ่บกว่ามือละ
หนักกูแห้งบาดจะไทย
กูจะได้กินตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวพวกเราขอกินกันก่อนนะทุกคน
หมักแตงครับ หมักแตงครับกินไหมครับ
คนป่าหิวหวยซองนะครับ
แซ่บครับ
เดี๋ยวเราจะ ตั้งกล้องถ่ายไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพวกเรากินหมดเดี๋ยวพวกเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการถ่ายคลิปแบบนั่งกินชิวๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับ
บ่
<laughs> เมื่อกี้นี้คัดกูตลอดเลย ขอบคุณครับ